สวัสดีครับ ชาวราศีธาตุไฟ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธาตุไฟ ชาวราศีธาตุไฟ ราศีเมษ สิงห์ ธนูนะครับ สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะมาดูดวงให้กับราศีธาตุไฟในช่วงของความรักความสัมพันธ์นะครับ ในช่วงของครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ เราก็เปิดไพ่พยากรณ์ไว้นะครับกับศาสตร์ ของโหราศาสตร์ไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการพยากรณ์ในช่วงของเดือนนี้กัน ก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ใครอยากดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับ จะเขียนไว้กับข้างล่างให้แล้ว ส่วนอิทธิพลในช่วงของเดือนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่พยากรณ์ที่เปิดไว้กัน ไพ่ตัวตนของตัวคุณนะครับ ในช่วงของเดือนนี้ก็คือ Queen of Wands เกิดขึ้น Queen of Wands เนี่ยหมายความว่าคุณในช่วงของเดือนนี้ อาจจะมีเกณฑ์ของการที่แบบว่าวุ่นวายกับในเรื่องของการจัดการบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นในเรื่องของการวุ่นวายในเรื่องของการงานมากขึ้น มีความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับการงาน และยังหมายความว่าคุณมีแรงหรือมี passion ต่างๆ ที่ค่อนข้างแบบ ปรารถนาที่ มุ่งมั่นนะครับ ตั้งใจมากเหมือนกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แล้ว Queen of Wands ยังหมายความว่าเป็นผู้หญิงแกร่งสำหรับผู้หญิงคนที่ดูอยู่นะครับในคลิปนี้หมายความว่าเป็นผู้หญิงที่แกร่ง และมีในเรื่องของความรักความหวังมีดอกทานตะวันคือ หมายถึงว่าคุณกำลังแบบ จริงๆมันก็คือเหมือนการการเบิกบานกับในเรื่องของการรับ แสงสว่างในยามเช้า เพราะอิทธิพลของ Queen of Wands คือการเจริญเติบโต การคิดการตรึกตรองทุกสิ่งทุกอย่างอย่างรอบคอบ แต่ Queen of Swords เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างดุดันนิดนึงนะครับ เป็นคนที่ทำอะไรแล้วจริงจังนิดนึง ก็อาจจะต้องแบบอยากให้ลดในเรื่องของภาวะ อัตตาอีโก้ตัวตนลงอีกนิดนึง เพราะว่าไพ่ใบนี้คือไพ่ของธาตุไฟและเป็นดาวประจำ ตัวของคุณเป็นธาตุไฟ หมายความว่าคุณมีธาตุไฟสูงเกินไป อาจจะทำให้ตัวตนของตัวคุณนั้นมีปากเสียงกับคู่ของคนรักได้เหมือนกันนะครับ แต่ตามจริงมันก็ถือว่ายังดีอยู่ ยังเป็นแม่บ้านแม่เรือนที่ดี แต่บริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างเป็นในสิ่งที่ดี แต่เป็นผู้หญิงที่แกร่งเกินไป บางทีอาจจะสะกดข่มคู่มากจนเกินไป เพราะคุณเก่งเกินไป มี The Strength เกิดขึ้นด้วย The Strength เนี่ยยังหมายความว่าคุณกำลังเป็นนารีที่ค่อนข้างมีภาวะกำลัง คือกำลังในที่นี้ไม่ได้หมายความว่ากำลังที่คุณแบบว่าจะไปต่อสู้กับผู้ชายได้จริงๆ แต่หมายความว่า คุณมีเรื่องของภาวะสติปัญญาที่รู้ทันเกมผู้ชายหนึ่งละ สอง หมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะแบบว่าคุณอาจจะจุกจิกจู้จี้กับคู่ของคนรักมากเกินไป สะกดข่มเขาซะทุกอย่าง หรือทำให้เขาแบบว่า จากสิงโตเจ้าป่ากลายเป็นแค่แมว นะครับ และมันยังหมายถึงว่ามี infinity ตรงนี้คือมันยังหมายความว่าคุณมีปัญหากัน คุณมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน มันอาจจะทำให้ตัวคุณนั้นมีปัญหารักๆเลิกๆกันเป็นบ่อยครั้งก็ได้ อาจจะเป็นลักษณะนี้ในช่วงของเดือนนี้คืออาจจะไปไปมาๆทำให้ไม่สามารถโฟกัสกับตัวคุณได้ เพราะตัวคุณไปสะกดข่มเขามากเกินไป เก่งเกินเขามากเกินไป ผู้หญิงหลายคนนะครับ มาปรึกษาผมบอกว่า ผู้ชายกลัวเขา เพราะว่าจริงๆคำว่าเขาก็ไม่ได้ทำอะไร แต่เขาดูมีการงาน มีหน้าที่การงานที่ดี มีคนคอย support สนับสนุนและดูมีอำนาจ นะครับ ก็เลยทำให้ผู้ชายนั้นกลัวที่จะมาเป็นคู่ ก็เลยทำให้แบบว่ามีปัญหาใจ ก็เพราะว่าบางทีตัวเองอ่ะทำตัวแบบอย่างหนึ่งคืออาจจะมี ทำตัวเหมือนกับว่าเก่งเกินไปอ่ะนะครับ หรือว่ามั่นใจเกินไป ผู้หญิงใครที่มั่นใจเกินไปมันเป็นในสิ่งที่ดีสำหรับการทำงาน แต่มันเป็นข้อเสียกับในเรื่องของครอบครัว นะครับ ถ้าคุณรู้ตัวว่าตัวคุณนั้นแซงผู้ชายแล้ว แล้วถ้าเกิดผู้ชายเขาพูดเอ่ยปากขึ้นมา คุณต้องพยายามลดอีโก้ ลดตัวตน ลดทุกสิ่งทุกอย่างลง และพยายามให้กำลังใจผู้ชายว่าไม่เป็นไร ฉันแค่เป็นผู้หญิงเก่งทำงานเท่านั้นเองแหละ แต่ฉันก็ต้องยอมคุณอยู่ดี คุณควรยอมผู้ชายนะครับ ถึงแม้ผู้ชายจะผิดก็ช่าง อันนี้มันเป็นเรื่องของภรรยาหรือเป็นเป็นเรื่องของผู้หญิงที่จะต้องยอมผู้ชายเป็นเรื่องปกติ เรื่องในธาตุจีนเขายังบอกเลยว่า ผู้ชายต้องมีธาตุที่พิฆาต ผู้หญิงต้องเป็นธาตุที่ถูกพิฆาต หมายความว่าผู้หญิงต้องยอมผู้ชาย ไม่ใช่ว่าผมเป็นผู้ชายแล้วจะต้องมาพูดเอาใจผู้ชาย แต่หมายความว่าผมอยากให้รู้ว่าสัจธรรมบนโลกใบนี้ ถ้าคุณยังอยากมีความรักของหญิงชายนะครับ คุณควรที่จะต้องยอมรับ ถ้าเกิดคุณทำตัวแข่งกับเขา เมื่อไหร่ความรักของคุณจะพังเมื่อนั้นนะครับ อันนี้อยากจะบอกไว้เลยว่าอยากให้คุณนั้นค่อยๆคิดค่อยๆตรึกตรองดูนะ ถ้าคุณลองยอมเขาดูว่ามันจะมี ลองยอมเขาดูสักสัปดาห์หนึ่ง ดูซิว่าเขาจะมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปไหม หรือยังไง อ่อนหวานอ่อนโยนขึ้น ไอ้ทำตัวแข็งกระด้างเกินไป เพราะอยากจะสะกดข่มผู้ชายอะไรแบบนี้ บางคนก็สะกดข่มโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้ ทำให้คุณวิตกกังวลเศร้ากับความรักความสัมพันธ์ที่มันแบบดูอึมครึมดูไม่ชัดเจน มีเจ็ดดาบและมีเดอะมูนนะครับ หรือบางทีมันก็มีความรักความสัมพันธ์ที่บางทีมีอาจจะเป็นเชิงซ้อนเกิดขึ้นได้เหมือนกัน คุณยังไม่ตกกังวลใจเศร้าใจทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ตลอดเวลานะครับ ยังมีความรู้สึกที่แบบว่าต้องรบราฆ่าฟันกันอยู่ โอ้พูดดูรุนแรงนะครับ จริงๆไม่ได้รุนแรงหรอก จริงๆถ้าเกิดคนทะเลาะจริงๆน่ะ มันก็แบบนั้นเลยแหละ นะครับ คือไม่อยากให้ ให้ใครต้องมาทะเลาะเบาะแว้งกันเลย อยากให้คนรักกันมากกว่า เพราะอิทธิพลของความรักเนี่ยมันเป็น ความรักที่บริสุทธิ์ ความรักที่มีความสุขต่อกัน ทำให้คุณมีแต่ความรักความสุขความหวังที่ดี แต่ทำไมคุณถึงต้องแบบว่าเอาความทุกข์มาใส่ใจตัวคุณเอง ปล่อยวางกับความทุกข์ไปเถอะนะครับนี่ The Moon บางคนก็บอกว่าโอ๊ยคุณบูครับ คุณบูคะทำไมพูดง่ายจัง ปล่อยวางความรักเนี่ยมันทำไม่ได้หรอก ทำมาเป็นปีแล้วก็ยังทำไม่ได้เลยสำหรับบางคน มันก็จริงอะนะครับ มันไม่มีใครทำได้หรอก คือสมมติว่า อ่า ใครๆก็พูดได้แต่มันทำไม่ได้ อันนี้เข้าใจนะครับ แต่ ในเมื่อมันเป็นความรักของเรา ถ้าเราไม่ทำก็ไม่มีใครทำนะ คุณจะรอให้คนอื่นเปลี่ยน โดยที่ตัวคุณไม่ยอมเปลี่ยนหรอ ถูกไหม คุณยังไม่ยอมเปลี่ยนเลยจะยอมให้เขาเปลี่ยนได้หรอ ดังนั้นน่ะ ความรักมันต้องมีใครยอมและก็เสียสละคนหนึ่ง ถ้าคุณมัวแต่ยอมมีแต่ข่ม รอให้เขาเปลี่ยน นะครับ มัน มันเป็นไปไม่ได้อะ เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อคุณคนเดียว นะครับ เนาะ คือคนเราอะ หลายคนอะ ก็อาจจะบอกว่าเขาเป็นคู่แท้ของหนูหรือเปล่า เขาเป็นคู่แท้ของผมหรือเปล่า บอกไว้เลยนะครับว่าคู่แท้เนี่ย คนเราไม่ได้มีคู่แท้คนเดียวนะครับ ในชีวิตนี้ คุณลองคิดดูว่าคุณจะมีคนเดียวไปตลอดชีวิตหรอครับ คนสมัยก่อนน่ะ เขามีรักเดียวใจเดียวก็จริง แต่เขาน่ะที่ไม่ยอมที่จะไป ไปมีคนอื่น หรืออาจจะไปมีคนอื่นแบบลับๆที่ไม่ได้เปิดเผยก็ได้ สำหรับบางคนอันนี้ไม่ได้ยุแยงตะแคงรั่วใคร แต่อยากให้พูดความจริงให้ฟังว่า บางทีอ่ะความรักของคนเราอ่ะ มันมีเกิดก็มีตั้งอยู่แล้วก็ดับไปได้เหมือนกัน นะครับ ยกเว้นบางคนจะมีปฏิทานปฏิภาณที่แน่วแน่เกินไป ยอมหักไม่ยอมงอ อันเนี้ยคือยึดมั่นในเรื่องของความรักจนแตกหักกันไปเลย แล้วก็จบความสัมพันธ์ไป บางคนยอมเป็นโสดตลอดชีวิต เพราะถ้าเกิดไม่ได้รักคนนี้ อะไรแบบเนี้ยคือแบบมันจริงๆมันทำร้ายตัวเองเกินไป แต่ถ้ามีความสุขกับการที่เห็นคนอื่นนั้น คนรักนั้นไปได้ดีและไปได้คนที่เขารัก อันเนี้ยดีใจกับเขา อันเนี้ยเป็นถือว่าเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ แต่ถ้าเกิดใครทำไม่ได้ก็ปล่อยวางเขาไปเถอะนะครับ เนาะ ก็มาเข้าเรื่องต่อก็หมายความว่า คุณกำลังสู้รบปรบมือกัน กำลังมีปัญหา มีการ ทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วก็มีการที่แบบว่าจะต้องห้ำหั่นกันอย่างที่บอกไปว่าบางทีจะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งที่ต้องชนะ ทำตัวหัวแข็งกันเกินไปนะครับ มันก็เลยเข้าสู่โหมดของการที่จะต้องมีความไม่ชัดเจนและมีลักษณะของสามถ้วยเกิดขึ้นด้วย เห็นไหมครับ สามถ้วยหมายถึงความรักทางเลือกทางรักที่มันแบบมีคู่ซ้อนโดยความไม่ชัดเจนเจ็ดดาบ อันเนี้ยหมายถึงความรักซ้อนแน่นอนนะครับ เพราะคุณมีปัญหาใจกันหรือบางคนอาจจะรู้แล้วแหละ ว่ามีรักซ้อนเข้ามาจึงทำให้คุณนั้นทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือบางคนอาจจะไม่รู้ก็ได้แค่ระแคะระคายเพราะมันมี The Moon The Moon คือความวิตกกังวลเศร้ากับความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็นความรักที่จืดชืด หรือความรักที่ไม่ได้รับการถูกการเติมเต็มกับความรักเลย หรือบางคนอาจจะยังรู้สึกเหมือนกับว่าผิดหวังกับความรักความสัมพันธ์ รอคอยกับความรักความสัมพันธ์ที่มัน ยากที่จะกลับมาเป็นจริงเหมือนกันนะครับเนี่ย The Moon คือการรอคอยความรักความสัมพันธ์ที่อยาก จะให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม ถามว่าในช่วงเดือน นี้มีโอกาสกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม จริงๆก็มีเกณฑ์ของการติดต่อสื่อสารมาสำหรับสามเหรียญ แต่สามเหรียญเนี่ยมันเป็นนัยสัมพันธ์ที่ว่าเขากลับมามันแบบ กลับมาคุยกับตัวคุณในลักษณะที่ว่ายังไม่ได้กลับมาทั้งหมด แบบเต็มรูปแบบนะครับเพราะว่าเขาอาจจะยังคุยกับอีกคนนึงอยู่ แต่เขากลับมาโฟกัสคุณมากขึ้นหรือเขาจะกลับมาหาตัวคุณมากขึ้น อาจจะเป็นเพราะเหตุผลบลาบลาบลาอาจเราอาจจะไม่อยากไม่ได้ไปเจาะลึกในลักษณะของการที่ว่ากลับมาแล้วเขากลับมาทำไมอะไรแบบเนี้ยแต่ยังไงของการของการกลับมายังไงก็ยังกลับมาแบบ ในลักษณะที่ยังไม่ไว้วางใจหรอกหรอกนะครับหรือว่ายังไม่ ชัดเจนหรอกนะครับเจ็ดดาบคือยังไม่ชัดเจนนะครับเนาะก็เนี่ยมันมีเกณฑ์ของการกลับมาแล้วก็การติดต่อสื่อสารกัน คือมีหกถ้วยกับสามเหรียญคือการติดต่อสื่อสารกันมีเกณฑ์ของการกลับมาของคู่ของคนรักแต่อย่างที่บอกไปว่ากลับมาแต่ยังไม่ชัดเจนนะรอคอยความชัดเจนนิดนึงกลับมาแล้วเปลี่ยนแปลงด้วยอย่ามัวแต่ไปสะกดข่มคู่กันหรืออย่ามัวแต่วิตกกังวลแล้วก็คิดมากกับความรักความสัมพันธ์เดินหน้าไปพยายาม ถึงแม้เขาจะมีคู่ซ้อนแต่คุณพยายามทำตัวให้เป็นปกติไว้ก่อน แต่คุณก็พยายามพูดกระชับ นะครับเด็ดขาดพูดแล้วจบไปเลยไม่ต้องพูดแล้วแบบยืดเยื้อเรื้อรังยาวนานชวนทะเลาะอยู่อย่างนั้นน่ะนะครับพูดพูดไปเลยว่าตกลงเขาจะเอายังไง คือขอพูดนะขอความชัดเจนนิดนึงอะไรแบบเนี้ยพูดแบบเนี้ยเนี่ยติดต่อสื่อสารกันเนี่ยระหว่างเขากับคุณสามคนเนี่ยใครจะเอายังไงนะครับพยายามเปิดใจคุยกับเขาแล้วจบไม่ต้องมาเว่นเว้อหรือว่าไม่ต้องมาเล้าหรือกันมากนะครับเพราะว่า เขาอุตส่าห์กลับมาถ้าเขากลับมาแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเขายังกลับมาแล้วยังต้องมาเจอกับคุณที่ยังต้องสะกดข่มคู่หรือยังมาวิตกพารานอยกับความรักความสัมพันธ์เนี่ย จนทำให้ต้องมีปากเสียงกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะไม่กลับมาอีกแล้วก็ได้นะครับถ้าคุณอยากให้เขากลับมาแต่ถ้าเกิดใครที่ตัดขาดความรักความสัมพันธ์ไปได้ก็ตัดขาดไปเริ่มต้นใหม่เลยก็ดีนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ยังรักยังอะไรอาวรณ์ที่ยังแบบว่าไม่สามารถตัดขาดได้ ยังไงก็รอไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับแล้วมันก็จะมีการของการกลับมาได้เหมือนกันแหละ บางคนอาจจะบอกว่าไม่อยากให้กลับมานะครับเพราะว่าไม่อยากกินน้ำใต้ศอกใครบางคนอาจจะพูดแบบนี้ก็ได้คือผมต้องพยายามพูดให้ควบคุมทุกอย่างนะครับจริงๆผมเป็นใจเป็นกลางผมจะไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่ อาจจะเข้าข้างในเรื่องของความถูกต้องนิดนึง มันอาจจะเป็นเหตุผลจำเป็นของสำหรับใครบางคนสำหรับมือที่สามที่เขาถูกแทรกแซงบางคนเป็นมือที่สามที่เข้ามาดูไพ่ใบนี้ก็เหมือนกันแต่ก็น่าสงสารนะครับสำหรับมือที่สามที่เขาแทรกแซงเขาก็ไม่ได้มีความสุขหรอกสำหรับบางคนแต่สำหรับบางคนเนี่ย คือคือแล้วแต่บางคนนะครับอันนี้ก็ไม่อยากจะวิจารณ์ของใครเพราะมันเป็นความรักความสัมพันธ์ของคนอื่นผมมีหน้าที่ที่สามารถไกด์ไลน์แนะแนวให้กับแนวทางให้กับคุณให้ความหวังกับพวกคุณนะครับพยายามทำตัวเป็นน้ำนิดนึงนะครับอย่าทำตัวเป็น อย่าอย่าทำตัวให้แบบว่าเป็นไฟเพราะว่าบางทีการเป็นไฟเนี่ยบางทีแบบนี้ที่บอกว่าคุณเก่งเกินไปบริหารจัดการมากเกินไปหรือจุกจิกจู้จี้เล้าหรือคนกับคู่ครองมากเกินไปสะกดข่มคู่มากเกินไปมันก็จะทำให้มีปัญหาใจกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ทำให้เขาอาจจะไม่อยากกลับมานะครับส่วนในช่วงของเดือนนี้ใครที่มีความรักความสุขความหวังนะครับที่มีโอกาสจะได้ติดต่อกับ King of Cup แล้วก็ King of Pentacles เกิดขึ้นนะครับ ราศีธาตุไฟมีโอกาสได้ติดต่อกับคนธาตุน้ำและคนธาตุดิน ธาตุน้ำก็คือกรกฎพิจิกมีน ราศีธาตุดินคือพฤษภกันย์มังกรนะครับ เลือกเอาว่าคุณจะเลือกเอาแบบไหน หรืออาจจะได้ทั้งคู่เลย นี่ ก็คือหมายความว่ามีทั้ง King of Cup แล้วก็ King of Pentacles สำหรับใครที่โสดมีโอกาสจะได้เจอ คู่ของคนรักนี่ การติดต่อสื่อสารหรือการมีคนเข้ามาติดต่อสื่อสารกับคุณเข้ามาจีบคุณเข้ามาชอบคุณก็ได้นะครับ แต่คุณต้องระมัดระวังว่ามันเป็น สามดาบเออมันเป็นในสามถ้วยหรือเปล่า คือหมายความว่าเขามีคู่แล้วหรือยัง เพราะว่าเราต้องตรวจสอบความมั่นใจก่อนนิดนึงนะครับ นี่มีเจ็ดดาบอยู่ เนาะหมายความว่าคุณก็เลือกเอาว่าระหว่าง Queen King of Cup กับ King of Pentacles คุณจะเลือกใครระหว่างธาตุดินกับธาตุน้ำธาตุน้ำคือคนที่อ่อนหวานอ่อนโยน มีความรักความเมตตาที่ดี แต่ก็เจ้าชู้มีเสน่ห์ ส่วน King of Pentacles คือเป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนเจ้าสัว หรือเป็นคนที่แบบ นักธุรกิจนะนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ ดื้อรั้นหัวแข็งนิดนึง แต่ถ้ารักใครก็รักจริงเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเสียก็คือหมายความว่าก็ อาจจะแบบว่ามีความดื้อรั้นเป็นเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไป แต่ธาตุน้ำอันนี้ก็คือแบบ ค่อนข้างเซนซิทีฟกับความรักความสัมพันธ์อาจจะเป็นพ่อม่ายก็ได้เหมือนกัน แล้วแต่คุณที่จะเข้ามาเขาจะแล้วแต่ใครที่จะเข้าเลือกใครแบบไหน ใครชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นได้สำหรับคนโสดนะครับ แล้วก็พยายามอย่ารีบเร่งกับความรักความสัมพันธ์มากเกินไป พยายามค่อยๆติดต่อสื่อสารแล้วก็ดู รอคอยดูกันไปก่อนนะครับ เนาะ ก็เป็นลักษณะนี้แหละ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับอ่ะก็เนี่ยมีคนมาติดต่อมาสื่อสารมาจีบมาชอบคุณได้เหมือนกัน หรือคุณไปชอบเขาก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนในช่วงของเดือนนี้ก็ยังมีโอกาสสิ่งที่ดีสำหรับชาวราศี สำหรับชาวราศีธาตุไฟนะครับ ก็ยังพอมีสิ่งที่ดีอยู่บ้าง แต่ขอให้ชัดเจนแล้วก็รอคอยแล้วปล่อยวางกับความคิด ต่างๆสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยครับ ขอบคุณครับ